เปิดคำทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะเมีย หญิงชายไหนก็ตามที่เกิดในปีมะเมียหรือว่าปีม้าสันสา เทวดาผู้หญิงธาตุไฟมิ่งขวัญสถิตอยู่ที่ต้นตะเคียนและต้นกล้วย คนไหนก็ตามที่เกิดในปีมะเมีย จะเป็นคนที่พูดจาคารมคมคาย ปากร้ายใจดี ถนัดใช้คำพูดมากกว่าลงมือทำ จึงทำให้เดือดเนื้อร้อนใจ เรื่องที่อยู่อาศัย เพราะคนที่เกิดในปีมะเมียจะมีคำพูดคำจาของตนที่ตรงจนเกินไป จึงนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ โดยลักษณะนิสัยพื้นฐานของคนที่เกิดในปีมะเมีย จะเป็นคนที่ขี้สงสารใจอ่อนปากไม่ตรงกับใจ เมื่อเวลาช่วยเหลือใคร ก็มักจะช่วยไปบ่นไป มีจิตใจแปรปรวน เปลี่ยนแปลงได้ง่าย เอาแน่เอานอนไม่ได้ บางครั้งมักจะคิดไปเองเออเอง แล้วก็คิดอยู่ต่างๆนานาถึงเรื่องราวที่ไม่มีอยู่จริง จึงควรระมัดระวังเรื่องความรู้สึก นึกคิดและคำพูดจาของตนให้ดี ไม่ดังนั้นแล้วอาจจะนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ เพราะเป็นคนที่ขาดสติได้ง่าย จะหลงหลงลืมลืม หลงหน้าลืมหลัง สิ่งที่ทำลงไปอาจจะลืมไปเสียหมด จึงทำให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้กับคนที่เกิดในปีมะเมีย คนที่เกิดในปีมะเมียถ้าเป็นชายจะเป็นคนที่มีสติปัญญาดี เป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำกับผู้อื่นได้ดีมาก หากได้บวชเป็นสมณะชีพราหมณ์ จะได้ดวงตาเห็นธรรม น้อมนำคำสอนไปโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย หากได้รับราชการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นัก คนที่เกิดในปีมะเมีย หากเป็นผู้หญิงแล้ว มักจะมีรูปเป็นทรัพย์ ใบหน้ารูปร่างจะสวยมีเสน่ห์ มองเห็นแต่ไกล มีบุคลิกภาพที่สวยสดงดงาม ทำให้ดึงดูดสายตาคนที่พบเห็นเป็นธรรมดา และจะมีผู้เข้าหาเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ดูแล้วเหมือนเป็นคนเจ้าชู้ และจะเป็นคนที่มักในกามารมณ์ คนที่เกิดในปีมะเมียกลางวัน ไม่ค่อยจะดีนักเท่าไหร่ มักจะมีความลำบากตรากตรำกับการทำมาหาเลี้ยงชีพ ดิ้นรนอดทนสู้ทนใช้ความพยายามอย่างหนัก ไม่เคยได้สิ่งไหนมาโดยง่ายๆเลย คนที่เกิดในปีมะเมียกลางคืน ถือว่าดีนักแล จะมีความคิดสติปัญญาดีสามารถให้คำปรึกษาและมักจะช่วยเหลือผู้คนอยู่เสมอ คนที่เกิดในปีมะเมียหากได้ตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนแล้ว ไม่ว่าจะตั้งที่ไหน ควรนำดินทรายหรือดินดำไปวางไว้ที่ใต้ต้นตะเคียนหรือต้นกล้วย ที่เป็นมิ่งขวัญสถิตเสียก่อน หรือควรนำต้นกล้วยไปปลูกไว้ที่บ้าน ทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือบริเวณบ้านที่อยู่อาศัยนั้น หรือจะปลูกใกล้ชิดติดชายคาบ้านก็ยิ่งดี จะทำให้เป็นสิริมงคลแก่ตนและครอบครัว จะนำโชคลาภมาให้อยู่เย็นเป็นสุขคำทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะเมียตามลักษณะของวันเกิด คนที่เกิดในปีมะเมียวันอาทิตย์ ตกในตำแหน่งคนเลี้ยงม้าจะเป็นคนที่เก่งมีอำนาจวาสนา มีโอกาสที่จะร่ำรวยได้กลายเป็นเศรษฐี มั่งมีด้วยทรัพย์สมบัติ แต่จะมีคนอิจฉาริษยาอย่างมากมาย คนที่เกิดในปีมะเมียวันจันทร์ ตกในตำแหน่งม้าเทวดา จะมีชีวิตอยู่เย็นเป็นสุข ไม่ค่อยจะเดือดเนื้อร้อนใจ แต่มักจะอาภัพโชค ไม่ค่อยจะได้รับโชคลาภคนที่เกิดในปีมะเมียวันนี้ จะเป็นคนที่เสมอตัว ไม่ค่อยเกินตัว ชอบความมั่นคง ไม่ค่อยทะเยอทะยาน มักไม่ยุ่งเรื่องของชาวบ้าน และไม่ชอบการเดินทางไกล คนที่เกิดในปีมะเมียวันอังคาร ตกในตำแหน่งม้าพญา เป็นคนที่มีเกียรติยศและชื่อเสียงดีมาก ถ้าหากรับราชการจะได้รับยศถาบรรดาศักดิ์หน้าที่ตำแหน่ง มีความก้าวหน้า หากเป็นคนของสังคมจะมีชื่อเสียงโดดเด่นมาก ได้ฝากชื่อเสียงและผลงานไว้ให้กับสังคม คนที่เกิดในปีมะเบีย วันพุธตกในตำแหน่งม้าสาธารณะ จะมียศถาบรรดาศักดิ์สูง มีเงินทองมากมาย แต่ทุกอย่างต้องได้พันผ่าปัญหาอุปสรรคด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของตน มักจะอาภัพโชค พึ่งพาคนไม่ค่อยจะดี ต้องพึ่งพาตนเองเท่านั้นถึงจะดี คนที่เกิดในปีมะเมียวันพฤหัสตกในตำแหน่งม้าโพธิสัตว์ ถูกยักษ์นำไปขังไว้ ชีวิตจะดีพอปานกลาง เมื่อครั้งวัยเด็กจะมีความลำบากยากไร้ แต่คนที่เกิดในวันนี้จะได้ตั้งเนื้อตั้งตัวเมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคน หรือพันผ่าอุปสรรคไปได้ หากรับราชการจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์พอสมควร จะมีญาติและเพื่อนฝูงมาก คนที่เกิดในปีมะเมียวันศุกร์ตกในตำแหน่งม้ากำพร้าจะอาภัพญาติมิตร ขาดที่พึ่งพาอาศัย และถ้าหากมีอำนาจวาสนา มักจะเป็นคนใจร้อนวู่วาม มักข่มเหงคนอื่น เมื่อถึงคราวรุ่งโรจน์จะรุ่งโรจน์อย่างไว เมื่อถึงคราวตกต่ำ จะขาดญาติมิตรมีศัตรูมากหากไม่ทำดีไว้ คนที่เกิดในปีมะเมียวันเสาร์ตกในตำแหน่งม้ากะโหลกกะลาเป็นคนที่มีจิตใจดีแต่มักจะลำบากยากเข็ญ คนที่เกิดในปีมะเมียวันนี้ต้องมีความมุมานะอดทนอย่างสูงมาก ถึงจะคิดดีทำดีก็ไร้ซึ่งคนเห็นชีวิตมักจะโดนกลั่นแกล้งอยู่บ่อยครั้งคำทำนายของคนที่เกิดในปีมะเมียตามคัมภีร์พระตะและตำราโหเฮง คนที่เกิดในปีมะเมียนั้นจะเป็นคนที่มีจิตใจแข็งแกร่งในช่วงแรกๆเท่านั้น ปกติจะเป็นคนปากแข็งใจอ่อน ปากไม่ตรงกับใจ ปากว่าไม่แต่ใจอ่อนมาก ดูเหมือนจะไม่ช่วยแต่สุดท้ายก็ช่วยคนอื่น คนที่เกิดในปีมะเมียนี้จะเป็นคนที่คิดใหญ่คิดการไกล มักจะประสบผลสำเร็จในชีวิต ลักษณะส่วนตัวทั่วไปของคนที่เกิดในปีมะเมียนั้น จะเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไว มักขันอาสาช่วยเหลือผู้อื่น คนที่เกิดในปีมะเมียยังเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครง่ายๆ มักอยู่คนเดียว เขาจะมีมุมส่วนตัวของเขาคำทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะเมียก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้คำทำนายนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของชะตาชีวิตของท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังสามารถฟังเพื่อใช้เป็นตัวเลือกแนวทางหรือจะรับฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้ สิ่งที่กำหนดชะตาชีวิตของทุกท่านนั้น คือการทำความดี หากท่านทำความดีในวันนี้ ในวันหน้าต่อไปนั้นท่านย่อมได้รับแต่สิ่งดีๆกลับคืนมาอย่างแน่นอน ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังจนจบ ขอให้ทุกท่านเป็นผู้ที่มีโชคดี มีโชคมีชัยดังใจปรารถนากันทุกท่านทุกคนนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปไว้สิ่งที่ท่านปรารถนาก็จะเป็นจริงดังที่ท่านตั้งใจเอาไว้